โอ้สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้งานนะครับ ตัวเทอร์มินอลต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้ จะมีอยู่หลักๆก็มีอยู่สี่ขนาดนะครับ มีเบอร์ สองจุดห้า นะครับ เบอร์ หก นะครับ เบอร์ สิบ นะครับ เบอร์ สิบหก นะครับ ขึ้นอยู่กับสายไฟที่ลูกค้าจะต่อนะครับ หมายถึงขนาดของสายไฟนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างสายอ่อนเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งผมก็จะใช้เทอร์มินอลเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ทีนี้เราดูสายว่าสาย <coughs> สายกี่เส้นนะครับ ตัวนี้สายสองเส้นนะครับ เราก็ตัด ตัวเทอร์มินอลนะครับสองช่องนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ นี่เราก็คลายน็อต เพื่อจะล็อกสายนะครับ นี่เราเอาสายที่เราปอกนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ และอีกข้างเราก็ทำเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับ